เราก็ต้อง เปลี่ยน ตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนชุด เขาเรียกอะไรอะ จานไฟนะครับเรียกจานไฟ ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่ถึง 200นะครับ นี่ก็ไม่แพง ตัวนี้ราคา200ตัวนี้ก็ ประมาณ150 บาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เรามาลองเปลี่ยนดูนะครับว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น ลาน กระตุกนะครับลานหนัก ตัวนี้เป็นลานหนัก นี่ก็ ผมก็ได้ แกะออกมาหน่อยนึงแล้ว